สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ตอนนี้ผมอยู่ที่ Seacon square ศรีนครินทร์ครับ กับ The Sacred Legacy นะครับปราสาทแห่งกาลเวลานะครับผม สิบเก้าถึงสามสิบ เอ่อพฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับผม โอเค ที่ Seacon square ศรีนครินทร์ตรง Seacon square ฮอลล์นะครับ ก็จะเป็นอ่าปราสาทหินตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา นะครับผม เริ่มจากปราสาทตาเมือนครับ ใช่ นะตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักในเขตบ้านหนองคับนา สามัคคีหนองคันนาหนองคันนาหนองคันนาสามัคคีเขาเขียนมอใบไม้จริงเป็นคันนาครับสามัคคีหมู่แปดตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเป็นปราสาทขนาดเล็กที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือนถือเป็นศาสนสถานประเภทธรรมศาลาหรือวะหะนิคฤหะ ใช่แล้วก็ปราสาทตาควายครับ ใช่ขึ้นทะเบียนประวัติศาสตร์สองสี่เจ็ดแปดนี่ก็สองสี่เจ็ดแปดเหมือนกันนะครับ ปราสาทตาควายตั้งอยู่บริเวณช่องตาควายในเขตบ้านไทยนิยมพัฒนาหมู่สิบเจ็ดตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นศาสนสถานขนาดเล็กในศาสนาพราหมณ์และเป็นสวยัมภูลึง อันศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันกับที่อื่นๆครับ แล้วก็มาที่ที่สามครับเป็นปราสาท ตาเมือนธมนะครับก็ขึ้นทะเบียนปีสองสี่เจ็ดแปดก็สองสี่เจ็ดแปดเหมือนกันหมดครับคงไม่ต้องบรรยายแล้วเนาะ เพราะว่าทราบอยู่แล้วเพราะว่า ปีเดียวกันหมดเลยนะครับ ใช่ปราสาทตาเมือนธมครับ ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักในเขตบ้านหนองคันสามัคคี นะครับผมหมู่แปดตำบลตาเมียงนะครับอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือนและถือเป็นวัดฐานในศาสนาฮินดูและขอไปครับลัทธิไสยวนิกาย นะครับแล้วก็ปราสาทตาเมือนโต๊ดครับ ตั้งอยู่บริเวณเทือกเขาพนมดงรักในเขตบ้านหนองคณาสามัคคีหมู่แปดตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับถือเป็นอโรคยาศาลหรือศาสนสถานประจำสถานพยาบาลที่มีองค์สถาปัตยกรรมที่ ครบถ้วนที่สุดแห่งหนึ่งครับ ใช่ ไปมาด้านนี้ครับคุณจะได้เห็นความงดงามของปราสาท นะ โอเค ใช่ ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่เป็นที่ที่สองนะครับ ต่อจากอ่าซีคอนบางแคเพราะซีคอนบางแคจัดก่อนแล้วแต่จะมีเพียงแค่ปราสาทตาควายกับปราสาทตาเมือนธมนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอ่าโฟกัสไปที่ปราสาทตาเมือนโต๊ดเป็นหลักนะครับ ปราสาทตาควายกับปราสาทตาเมือนธมนี่ผมมองผ่านๆนะ แต่แต่จะมีซุ้มและตรงนี้ครับเป็นนิทรรศการผ้าผ้าไทย ใช่ใช่นี่ครับผ้าไทยล้วนๆหลาปั่นหลอดก็มีนะครับ นี่ครับนิทรรศการ ผ้าไทยนี่ไทยอ่า Silk Exhibition นะครับผม มีเหมือนกันมีเหมือนกันใช่ครับแล้วก็เส้นไหมก็มี ใช่ครับสวยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรา ดูแบบผ่านๆนะแต่ก็สำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญสำคัญ สำคัญนะครับยังก็สำคัญ มาเด้อพี่น้องอยากสิเห็นงานล้าน Seacon square ฮอลล์ เป็นอีหยังต่อไปก็เว้ามาโลด <laughs> อ่าโอเคด้านนี้ครับโอ้โหแบบเขาเรียกว่า สวยๆเลยนะ ไม่ติดใครเลยจริงๆนะครับเป็นจังหวะดีมากๆเพราะเมื่อกี้คนนี่เดินเข้าเดินออกนี่เยอะมากๆนะครับตรงนี้ก็โยนเหรียญนะครับเหมือนซีคอนบางแคเลยนะครับแต่ว่าซีคอนศรีนครินทร์ครับ จะมี ด้านนี้เพิ่มด้วย นะครับผมเป็นการอธิษฐานยกช้างเสียดายความสำเร็จ นะครับผม โอเคลองมาลองดูนะครับผมและตรงนี้ครับจะพิเศษ ที่ซีคอนบางแค ผมไม่เจอนะ ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะแต่เพียงแต่ว่าที่นี่เขาจะมีเพิ่มเติมนอกจากมีเพิ่มปราสาทตาเมืองโต๊ดแล้วเนี่ยยังมีเซลฟี่น้ำแน่เด้อเช็คอิน Seacon square เด้อ ปราสาท แห่งกาลเวลานะครับก็คือวางโทรศัพท์ไปตรงนี้ นี่ครับก็สามารถเซลฟี่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เป็นการยกตัวอย่างให้ดูอ่า นี่ใช่ครับเริ่มมีคนเข้ามาแล้วนะครับโอเคเนี่ยขออภัยด้วย อาจจะ เจอกันเล็กน้อยอ้าวโอเคครับ นี่ครับปราสาทตาควาย นะครับมีซุ้มประตูอีกเช่นเดียวกันนะ ใช่ใช่ นี่ โอ้โหในด้านบนนะครับ ใช่ ปราสาทตาควาย ใช่เพราะว่าถ้าตามสถานที่จริงตอนนี้ไปยากอยู่ครับเพราะว่าอยู่แถวชายแดนไทยกัมพูชาเลยนะครับผมอยู่แบบแบบแทบจะตะเข็บชายแดนเลยดีกว่า นะ ยังไงก็ แวะมาตรงนี้ก่อนก็ยังดีครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เห็นจริงๆจะเสียดายมาก เนี่ยครับสวยมากๆจริงๆไปดูข้างบนก็ได้อีกนะมีวิวข้างบนให้ดูอีกนะ ใช่ใช่ ใช่ สวยมากผมชอบมาก เพราะว่ามุมเนี่ยโอ้โหโอ๊ย โทษครับ โอเค ใช่ นี่นะครับมุมเนี่ยนะสวยมาก ใช่ นี่ ใช่ผมแบบต้องแบบเกร็งสุดๆอะเพราะมันสูงแล้วเราเล่นแนวนอนด้วย เรื่องของเรื่อง นะครับโอ้โหอันนี้คือแบบเป็นหินเลยนะครับ ก้อนหินตรงนี้เลยอันนี้ก็มี นะรูปต้นไม้แล้วมีก้อนปราสาทโอ้โห สวยๆก้อนอิฐก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก้อนแบบเหมือนกับให้ทำมาจากปราสาทเลยนะซึ่งมันเป็นการตกแต่งของปราสาทใช่สวยมากๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีร้านค้าเยอะแยะมากมายเลย นะครับ ใช่ครับก็คือ อ่าประวัติความเป็นมาเนี่ยจะเหมือนทางซีคอนบางแคถ้าใครดูของซีคอนบางแคไปแล้วนะก็จะมีอันนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าอันนั้นเขาจะเป็นแนวแบบเอนอย่างนี้อันนี้คือแนวตั้งอย่างนี้ แค่นั้นเองนะครับที่แตกต่างกัน ใช่ ก็คือปราสาทตาควายนะครับ ตั้งอยู่สันเขา บนสันเขาพนมดงรัก ห่างจากหน้าผาสูงประมาณสิบเมตร บริเวณนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา นะครับผมโอเคเขาเรียกว่าประวัติความเป็นมานี่แทบจะไม่แตกต่างจากตอนที่เจอที่ซีคอน บางแคเลยนะครับ ใช่ใช่ โอเคมีข้าวห่อใบตองด้วยนะตรงนี้ ใช่วิทยาอ่ะอันนี้ก็มีเซลฟี่เหมือนเซลฟี่นำแนเดอร์ นะครับโอเค เอาไปไปต่อกันที่ปราสาทตาเมือนธม นะครับโอเค นี่ครับปราสาทตาเมือนธม มีช่องเหมือนกันเลยนะครับ ใช่แล้วมาดูความเป็นมากันสักนิดนึงนี่ครับด้านนี้สวยๆ เพราะว่าอ่า อยู่แบบช่องเขาตาเมือนเนี่ยโอ้โห บนแนวเทือกเขาพนมดงรักอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นจุดเชื่อมต่อชายแดนทางกัมพูชา ใช่ และเป็นปราสาทหินขอมโบราณที่ใหญ่ที่สุด นะครับผมโอเค ใช่ จุดปราสาทตาเมือนธมนี่จะเป็นจุดที่คนถ่ายรูปกันมากที่สุด นะครับเพราะว่าปราสาทค่อนข้างจะมีความยาว นะครับถ้าเทียบกับปราสาทตาควายเขาจะเด่นขึ้นไปเลยฮะแนวตั้งอันนี้เป็นแนวนอน นี่
ไปแต่ไปมาแล้ว
ใช่ ก็คือแบบ ใช่เป็นแบบก้อนอิฐตรงนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ ได้เดี๋ยวสักพักหนึ่งคงต้องพักเบรกก่อนเดี๋ยวเพราะต้องต้องไปเล่นเกม เนาะ โอเค ใช่ นี่ อันนี้อันนี้เราแบบดูกันตัวเต็มตรงนี้ ใช่ แล้วก็เดี๋ยว กลับมาช่วงหน้ามาพบกับปราสาทตาเมือนโต๊ดครับ โอเค นะช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราเจาะลึกเลยเพราะว่าตาเมือนโต๊ดไม่เคยเจอที่ซีคอนบางแคแต่ถ้าเป็นซีคอน อ่าบางแคจะมีแค่ปราสาทตาควายกับปราสาทตาเมือนธมแค่สองปราสาทเท่านั้นปราสาทนี้ เพิ่งเจอครั้งแรกโอเคพักสักครู่ครับ